กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยกับ Genshin Impact ครับผมวันนี้ครับอยู่ที่การรีวิวตัวละคร Beidou หรือเปโตไม่รู้อ่านถูกเปล่านะ มาดูรูปแบบการโจมตีเลยกันแล้วกันนะครับเป็นการโจมตีห้าครั้งนะครับอย่าลืมนะครับว่าน้องเขาถือดาบใหญ่มันก็เลยการโจมตีอาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับ อ่าลองดูนะฟันครั้งที่หนึ่งสองครั้งที่สามเนี่ยจะออกช้านิดหนึ่งนะครับตั้งแต่ครั้งที่สามเป็นต้นไปนะอ่ะดูดีๆหนึ่งสองเห็นไหมครั้งที่สามเขาจะควงควงดาบอ่ะมันเลยจะช้าลงนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องลองหาจังหวะใช้กันดูดีๆกันแล้วกันนะครับส่วนการโจมตีค้างนะครับจะเป็นการฟันไปด้านหน้ารัวๆแบบนี้ ค่อนข้างรวดเร็วครับ แล้วมันก็จะกินพลังงานไปเรื่อยๆนะจะแตกต่างกับดาบใหญ่ตัวอื่นนะครับดาบใหญ่ตัวอื่นนี่คือจะควงเป็นวงกลมใช่ไหม แต่น้องเขาไม่ใช่ครับผมจะเป็นการฟันรัวๆแทนครับก็เร็วดีเร็วดีนะครับ อ่าเนี่ยแหละนี่นี่คือท่าควงของดาบใหญ่ตัวอื่นจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคล้ายๆกับศัตรูนี่แหละทีนี้ไฮไลท์ของน้องเขาเลยคือการกด skill ครับแต่ต้องกดค้างนะกดตัว E ค้างไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดมีศัตรูโจมตีมาเนี่ยมันจะเคาน์เตอร์กลับไปแรงครับเมื่อกี้ไม่มีการโจมตีจากศัตรูก็เลยอาจจะเคาน์เตอร์เบาไปนิดนึงนะครับแล้ว cooldown ค่อนข้างเร็วครับอ่ะเอาใหม่ มันตีผมไม่โดนเฉยเลยว่ะ เออโอเคเมื่อกี้จากสี่ร้อยนะครับเด้งไปเป็นพันกว่าเลยนะครับพันสี่พันหกอ่ามองไม่ทันอ่ะก็คือมันแรงกว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเคาน์เตอร์ศัตรูนะครับแต่เวลาเราเคาน์เตอร์เนี่ยเราไม่ได้เป็นอมตะนะเราจะแค่แบกรับความเสียหายหน่อยนึง โอเคนะก็เคาน์เตอร์กลับไปอย่างที่เห็นครับค่อนข้างรุนแรงครับผม อ่ะเดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึงนะฮะพอดีไม่ได้ปั้นน้องมาครับก็จะ อ่อนๆนิดนึง <laughs> สู้กับมอนไม่ค่อยได้ครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวกด skill ดูให้ใหม่แบบช้าๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเคาน์เตอร์นะครับ เนี่ยมันจะประมาณแค่นี้เองสี่ร้อยกว่าเห็นไหมครับนี่คือไม่เคาน์เตอร์นะของบ้านๆนะครับไม่ได้หรูหราอะไรมากนะฮะ และดูเคาน์เตอร์ นี่ครับเคาน์เตอร์กลายเป็น พันหกร้อย นะครับกลายเป็น พันหกร้อย อย่างที่เห็นนะถ้าเกิดไม่มีการโจมตีจากศัตรูเนี่ยมันก็จะเบานั่นเองครับ เพราะนั้นก็หาจังหวะใช้ดีๆก็แล้วกันถ้าเกิดเราหลบไม่ค่อยเก่งอ่ะเราก็ใช้วิธีการกดเคาน์เตอร์ก็ได้แต่ต้องมีเลือดด้วยนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆเลือดลดนะเวลาเรากดเคาน์เตอร์เลือดมันลดนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้นะครับตอนนี้เลือด ห้าพันห้าร้อย นะครับเอากดไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ มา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 ตีหน่อย มันไม่ตีว่ะ <laughs> มันตีไม่ทันผมเคาน์เตอร์ไปก่อนแล้วก็ชาร์จไฟฟ้าด้วยเนาะเนื่องจากการเคาน์เตอร์มันออกไปเป็นธาตุไฟฟ้าเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เลือดเหลือ สี่พันหนึ่ง นะ ก็จะเหลือ สองพัน กว่าเห็นไหมครับเพราะว่าผมอ่อนกว่าศัตรูค่อนข้างมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เอาล่ะทีนี้ดู skill ulti บ้างดีกว่าครับจะเป็นการเรียกไฟฟ้ามาล้อมรอบตัวครับและเวลาโจมตีจะมีกระแสไฟฟ้าออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ combo กับธาตุน้ำครับผมบอกเลยว่าเพลิน นะเพลินมากๆครับเพราะว่าจะโจมตีไปธรรมดาแล้วมีกระแสไฟฟ้าออกมาด้วยครับ และเนื่องจากตัวละครเขาเป็นการโจมตีระยะประชิดถูกไหมครับถ้าเกิดเราเรียกวงแหวนเพลงของน้องบาบาร่ามาด้วยนะโอ้โหเพลินโบบาโบบากันเลยทีเดียวเชียวครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ pattern การโจมตีของน้องเขานะครับ ทีนี้เรามาดู passive skill บ้างดีกว่าครับก็ passive skill อันแรกนะครับขั้นหนึ่งเนี่ยเราเวลาที่เรากด skill เนาะเคาน์เตอร์นะครับจะได้รับโบนัสความเสียหายสูงสุดด้วยนะครับมันเลยแรงขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วก็ที่ขั้นสี่นะครับหลังจากปล่อย Tricolor แล้วนะครับก็คือเคาน์เตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่มีโบนัสความเสียหายสูงสุดภายในสิบวินาทีจะได้รับเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือโจมตีปกติและชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วในการโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือได้ buff หลังจากที่เราเคาน์เตอร์สำเร็จแล้วนั่นเองครับ ข้อสองก็คือลดเวลาที่ต้องใช้ในการเตรียมการชาร์จโจมตีลดลงอย่างมากโอ้ก็เรียกได้ว่าพอเราเคาน์เตอร์เสร็จแล้วก็เข้าไปฟันวงในต่อเลยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าได้เลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับอันนี้เป็นความสามารถที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือว่ายน้ำทำให้พลังงานลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลทั้งปาร์ตี้ครับ เอาเรามาดูกลุ่มดาวกันบ้างดีกว่านะครับมาดูทีละขั้นเลยขั้นแรกครับผมเวลาเราใช้ skill ultimate นะครับ Storm Breaker คือ skill ultimate เนาะเขาจะสร้างโล่ที่ดูดซับความเสียหายได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของเรานะครับ ก็มีระยะเวลา สิบห้า วินาทีนะครับโล่ป้องกันนี้จะมีเอฟเฟกต์ดูดซับความเสียหายไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ทำให้เราถึกขึ้นเนาะ ต่อไปครับอันนี้เขาบอกว่าสายฟ้าของ Storm Breaker สามารถดีดศัตรูเพิ่มได้อีกสองตัวจำได้ใช่ไหมเวลาเราใช้ skill ulti แล้วเราฟันศัตรูอ่ะมันจะมีไฟสายฟ้าเนี่ยแลบออกไปด้วยนั่นแหละครับมันจะดีดไปโดนอีกสองตัวด้วยอะไรแบบนี้ก็พูดง่ายๆคือทำให้ ulti เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งสองอันเลยนะครับ อันต่อไปนี้คือเพิ่ม level skill counter เฉยๆนะครับ อันต่อไปครับเขาบอกว่าภายในสิบวินาทีหลังจากถูกโจมตี โจมตีปกติของน้องเขาเนี่ยจะแนบความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านแล้วงงๆนะแนบไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือโดนโจมตี และเราก็สามารถที่จะตีไฟฟ้าเนี่ยแรงขึ้นไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะมาส่งเสริมเรื่องการเคาน์เตอร์ของเรานั่นเองเพราะว่าเวลาเรากดเคาน์เตอร์ปั๊บศัตรูตีมาปุ๊บมันก็จะได้ความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เคาน์เตอร์แรงขึ้นไปอีกนะครับ ต่อไปครับอันนี้ก็เพิ่ม level skill ของ ulti เนาะไม่มีอะไร ส่วนอันสุดท้ายครับเขาบอกว่าช่วงเวลาของ Storm Breaker หรือ skill ulti เนี่ยความต้านทานไฟฟ้าของศัตรูโดยรอบจะลดลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งทำให้โดนไฟฟ้าแรงขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเราอาจจะกด ulti ก่อนใช่ไหมก็ไปหวดศัตรูได้เลยพอศัตรูจะตีเราเรากดเคาน์เตอร์มันก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีกพูดง่ายๆคือว่า ดีทุกเลเวลเลยจริงๆครับมันจะไม่เหมือนบางตัวที่ บางเลเวลเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ของน้องเขาเนี่ยมีประโยชน์ทุกเลเวลเลย สำหรับอาวุธนะครับ ก็ขอพูดถึง สาม ดาวก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมใช้และชอบนะ ก็คือจะเป็นอันนี้แหละ Sky Rider ครับ โจมตีไปรัวๆ แล้วก็ได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับ ที่ขัดเกลาห้าเนี่ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ stack ได้มากสุด สี่ ขั้น ก็พูดง่ายๆตีรัวๆ ก็เพิ่มไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับศัตรูตีมาปุ๊บกดเคาน์เตอร์ไปอีกอะไรเงี้ยอ่ะก็จะได้แรงขึ้นไปด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ แล้วก็ดาบอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นดาบแดงดำอันนี้ เรียกว่าดาบดำจะดีกว่าเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพิ่มความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์สำหรับศัตรูที่ได้รับผลกระทบกับธาตุไฟหรือไฟฟ้า คือเวลาเราเคาน์เตอร์อ่ะถูกไหมศัตรูติดธาตุไฟฟ้า หรือเราใช้ ulti ศัตรูติดธาตุไฟฟ้าแน่นอน มันก็ทำให้ดาบอันเนี้ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือมันบวกความชำนาญธาตุไง เพราะนั้นถ้าเกิดไม่ได้ทำ combo ธาตุอ่ะมันก็มันก็จะสู้อีกดาบหนึ่งไม่ได้ไง เพราะว่าอีกดาบหนึ่งเนี่ยมันบวกโจมตีกายภาพอะเนาะความเสียหายกายภาพ มันก็จะดูตีเข้าไปรุนแรงหน่อย ที่เป็นการโจมตีปกติอะนะ มันก็ลองดูกันแล้วกันดาบสามดาวเนี่ยผมก็แนะนำประมาณนี้ ส่วนสี่ดาวมันก็แล้วแต่คนอะนะว่าจะหาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นผมเลือกใส่สี่ดาวเหรอ อืม ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ เมื่อได้รับความเสียหายจะสร้างโล่ที่สามารถดูดซับความเสียหายได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา สิบ วินาที หรือจนกว่าโล่จะเสื่อมสภาพ โดยจะเกิดได้ครั้งหนึ่งทุกๆ สี่สิบห้า วินาที ในขณะที่ตัวละครได้รับการป้องกันจากโล่จะสร้างความเสียหายเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ ว่ามันสอดคล้องกับ skill counter ของน้องเขามาก คือเวลาเราเคาน์เตอร์เราได้รับความเสียหายอยู่แล้วถูกไหมครับ ในจังหวะที่ได้รับความเสียหายนั่นเองก็จะมีการสร้างโล่แล้วก็โจมตีแรงขึ้นด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันบวกพลังชีวิตไง นี่แหละ option รองมันไม่ค่อยโดนใจก็ตรงนี้แหละนะ ส่วนดาบอีกเล่มหนึ่งก็อันนี้ครับ Lane Slasher นะครับ ก็อันนี้คล้ายๆกับดาบสามดาวที่ผมแนะนำไปอันหนึ่งก็คือเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบทางธาตุน้ำและไฟฟ้าไง อันนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียเหมือนเดิมเลย <laughs> ความชำนาญธาตุเห็นไหมข้อเสียมันเหมือนกันนะครับ ส่วนดาบอื่นๆเหรอก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะ ดาบนี้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าดาบนี้มันได้พลังโจมตีเพิ่มจริง แต่เวลาโดนโจมตี damage มันจะลดลงไปไง ถึงแม้ว่าจะได้อัตราคีก็ตามอ่ะ มันจะทำให้เคาน์เตอร์ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ส่วน ห้า ดาวนะครับ ก็ สอง ดาบอันนี้แหละ ก็มีอันไหนก็ใช้อันนั้นแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมชอบดาบดำมากกว่านะ ถ้าเกิดไปโจมตีใส่ศัตรูที่มันเลือดน้อยๆอ่ะเนาะ ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มันจะแรงมากเลย หรือถ้าเกิดเราได้ buff ของดาบดำเนี่ย เราเปลี่ยนตัวก็ได้นะ เพราะว่าทั้งตี้เราได้รับพลังโจมตีเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันมันเราอาจจะมีแบบตัว ดี พี เอส ตัวอื่นที่ดีกว่านี้ ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนออกมาโจมตีได้ด้วย ก็ลองดูกันแล้วกันครับ ก็แนะนำราวๆนี้แล้วกันเนาะ ส่วน artifact ที่ผมใส่นะครับ ก็แนะนำราวๆนี้ก็คือบวก cri นะครับ แล้วก็บวกเพิ่มพลังโจมตี ถามว่าทำไมไม่เอาบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นโจมตีปกติ เหตุผลเพราะว่าเราต้องถามตัวเองก่อนไง ว่าเราเน้นเคาน์เตอร์หรือเปล่า คือถ้าเกิดเราออกมาเน้นโจมตีโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะไม่ค่อยได้เคาน์เตอร์ ไม่ค่อยได้ใช้ skill อ่ะ มันไปใส่พวก เซต Martial Artist ได้ใช่ไหมครับที่บวกพลังโจมตีปกติกับ ชาร์จโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปใส่อันนั้นก็ได้แต่ผมเห็นว่าน้องเขาเนี่ยมีการเคาน์เตอร์บ่อยและ skill ulti ของเขาก็โอเคอ่ะจะมีการกด skill บ่อยเพราะนั้นก็เลยใช้เพิ่มพลังโจมตีไปมันจะเห็นผลมากกว่านะเพราะว่าการโจมตีปกติมันไม่มีผลกับการกด skill ถูกไหมเออถ้าเกิดเราอยากจะให้แบบ skill แรงด้วยเนี่ยก็ต้องเอาอย่างเงี้ยเพิ่มพลังโจมตีนะครับส่วนอีกอันนึงอันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวผมชอบ cri ไงเวลามัน cri แล้วมันสะใจดีเข้าใจใช่ไหม <laughs> cri แล้วมันสะใจดีหรือถ้าเกิดหาไม่ได้ก็บวกโจมตีไปเลยก็ได้นี่ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับส่วนตัวไอเทมที่ผมติดนะครับดอกไม้ก็ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะเนื่องจากมันบวกพลังชีวิตก็พยายามจะหาอัตรา cri เข้ามานะครับแล้วก็พวกบวกโจมตีอะไรเงี้ยถ้าหาได้ก็หามาใส่นะครับส่วนขนนกอันนี้บวกโจมตีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันอะพยายามหาพวก cri พวกโจมตีอะไรเงี้ยได้ก็ดีนะครับ แล้วก็นาฬิกาทรายนะครับอันนี้ก็ไปใส่โจมตีเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเห็นว่ามีความแรง cri ด้วยอะไรด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เป็นถ้วยอันนี้นะครับเอาเป็นโบนัสความเสียหายไฟฟ้าที่น้องผมตีไม่ค่อยแรงก็หนึ่งในเหตุผลก็คือผมไม่ได้ปั้นเป็นหลักด้วยนะอ่าเห็นคนอื่นฝรั่งเขาเคาน์เตอร์กันแสนสามแสนสี่อันนั้นทำได้นะใส่ของประมาณอย่างผมเนี่ยแหละแต่ว่า artifact ต้องตีบวกเยอะๆแล้วก็ต้องอัปเกรดน้องเขาเยอะๆด้วยเพราะว่าปัจจัยที่จะทำให้ตัวละครเก่งเนี่ยมันหลายอย่างมันไม่ได้แค่พึ่ง artifact อย่างเดียวแล้วจะเคาน์เตอร์เป็นแสนนะมันมันไม่ใช่อะมันต้องอัปเกรดตัวละครด้วยของด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ ก็ส่วนนี้นะครับก็พยายามหาความเสียหายไฟฟ้าถ้าเกิดเราใช้ skill บ่อยนะ ถ้าเกิดเราไม่ค่อยได้ใช้ skill อะตีโจมตีปกติธรรมดาก็อาจจะหาเป็นพวกบวกกายภาพแทนก็ได้แต่ผมคิดว่าน้องเขามีดีที่เคาน์เตอร์นะคิดว่าน่าจะกดเคาน์เตอร์กันบ่อยเนาะ หรือผมคิดเองวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็ผมพยายามจะหาอัตรา cri เพราะว่าอย่าลืมผมเล่นสายกึ่ง cri ด้วยใช่ไหมก็เลยต้องหาพวกอัตรา cri ครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นโจมตีล้วนก็หาพวกบวกโจมตีก็ได้ส่วนนี้ก็จะมีหลากหลายหน่อยนะครับนี่แหละก็คือจะเป็น artifact แนะนำนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับก็คือเซต Thundering Fury นั่นเองนะครับอันนี้ใส่สองอันก็พอนะครับมันจะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้าครับก็จะทำให้เราเคาน์เตอร์ออกไปแรงขึ้นใช้ skill ultimate แรงขึ้นด้วย ถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับว่ามันได้มาจากไหนครับมัน drop จาก dungeon นี้นะครับส่วนฤดูร้อนนะครับนี่ไงก็จะมีเซต Thundering Fury อยู่นะครับเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับก็ผมจะใช้สองอันแรกนะครับที่เป็นดอกไม้กับตัวของขนนกเนี่ยอันเนี้ยผมจะใส่เป็นเซต Thundering Fury นะครับซึ่งไม่มีการบวกนะครับเดี๋ยวจะทดสอบในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกันเนาะส่วนตัวหน้ากากนะครับเป็นเซต Berserker นะครับติดคู่กับนาฬิกาทรายนาฬิกาทรายบวกสิบสองนะแต่ว่าหน้ากากไม่บวกนะครับแล้วก็ตัวนี้ติดเป็นเหมือนเดิมอ่ะก็คือความเสียหายไฟฟ้าเดี๋ยวไปดู damage การเคาน์เตอร์กันว่าเป็นไง เดี๋ยวลองเคาน์เตอร์เลยกันแล้วกันนะครับอันนี้คือไม่ไม่มีการโจมตีจากศัตรูนะครับจะเห็นว่าสามร้อยกว่านะครับไอ้ที่สองร้อยนั่นมัน overload นะไม่เกี่ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ตีมาสิ ตีเร็ว โอเคเคาน์เตอร์ไปแปดร้อยห้าสิบอันนี้คือไม่ cri นะครับแปดร้อยห้าสิบไม่ cri นะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาใหม่ เอาล่ะคราวนี้ผมเปลี่ยนเซตเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือส่วนของขนนกกับตัวดอกไม้นะครับเปลี่ยนเป็นเซตที่มันบวกพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เหลือส่วนอื่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะแรงกว่าแปดร้อยห้าสิบไหม มาทดสอบกับศัตรูตัวเดิมนะครับเอาแบบไม่เคาน์เตอร์ก่อนสามร้อยหกสิบสี่นะครับอ่าเดี๋ยวรอดูแบบเคาน์เตอร์ศัตรูนะครับ มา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 ตีเร็วตีเร็วตีตี อย่าลีลาตีไม่โดนอีกแล้วโอเคเคาน์เตอร์ไปพันสี่อันนี้มันติด cri ครับมันติด cri เดี๋ยวเราเอาใหม่เอาแบบไม่ติด cri นะครับ รอก่อน อ่ะ อ่ะแปดร้อยสี่สิบสามสังเกตไหมว่าอันเนี้ยเบากว่านะเบากว่าแต่เบากว่านิดเดียวเท่านั้นเองครับเบากว่านั้นนิดเดียวเท่านั้นแต่อย่าลืมนะว่าอันเนี้ยคือ artifact กากๆเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่า artifact มันตีบวกตันเนี่ยผลมันจะเห็นมากกว่านี้แน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับน้อง Beidou หรือว่าเป่ยโตนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นสายเคาน์เตอร์ที่แท้ true เลยนะครับผมชอบมากครับเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยโคตรชอบเลย skill ulti ก็ใช้ได้ครับน่าเสียดายครับมาสู้กับ monster ที่มันมีโล่แล้วผมจะทำไงวะเนี่ยไม่ได้เอาตัวไฟมาด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับแอบหลอยด้านหลังมันเอากันละกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับเทคนิค Genshin Impact นะครับได้เลยนะฮะขอให้ทุกท่านติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับผม